ไปแลกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพแพทย์ประจำตำบลกันบ้างซึ่งทางกรมการปกครอง มีการจัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพแพทย์ประจำตำบลการสาธารณสุขเพื่อแผ่นดินรุ่นที่4ค่ะเพื่อจะเสริมสร้างความรู้แล้วก็พัฒนาทักษะด้านแพทย์แผนไทยแล้วก็การใช้สมุนไพรภูมิปัญญาพื้นบ้านในการรักษาโรคค่ะ ที่โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นายพิริยะชันทดิลกรองอธิบดีกรมการปกครองเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพแพทย์ประจำตำบลการสาธารณสุขเพื่อแผ่นดินรุ่นที่4โดยมีนายวรณัฐ นุโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla หัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการส่วนบริหารงานผู้อำนวยการส่วนบริหารงานกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงแพทย์ประจำตำบลแล้วก็นายอำเภอร่วมให้การต้อนรับค่ะทั้งนี้ในห่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะแพทย์ประจำตำบลได้มีบทบาทสำคัญในการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคระดับพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านคอยสังเกตตรวจตราการเจ็บป่วยรวมทั้งจัดกระบวนการป้องกันเมื่อเกิดโรคโดยปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งอดทนแล้วก็เสียสละควบคู่ไปกับการดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็สนับสนุนการดำเนินงานให้กับทุกหน่วยงานค่ะ
ค่ะ รองอธิบดีกรมการปกครองก็ได้บอกนะคะว่าตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พ.ศ. 2457 กำหนดให้มีแพทย์ประจำตำบลเพื่อทำหน้าที่คอยสังเกตตรวจตาและการป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นแก่ประชาชนค่ะโดยปัจจุบันค่ะก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในเขตตำบลที่รับผิดชอบตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 ฉบับที่ 4และก็พ.ศ. 2563 ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะดังนั้นค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้แล้วก็พัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของแพทย์ประจำตำบลกรมการปกครองเขาก็เลยได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อจะสร้างความรู้ความเข้าใจในบทบาทอำนาจหน้าที่และก็เสริมสร้างความรู้ด้านแพทย์แผนไทยเบื้องต้นเพื่อจะให้สามารถนำมาปรับใช้ในชุมชนได้พร้อมกับสร้างตู้ยาสามัญประจำบ้านนะคะสวนสมุนไพรประจำตำบลแล้วก็พัฒนาทัศนคติวิสัยทัศน์แนวคิดวิธีการทำงานให้เหมาะสมกับสภาพสังคมปัจจุบันเพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานการดูแลของชุมชนค่ะโดยกรมการปกครองค่ะเขาก็ได้จัดให้มีการอบรมพัฒนาศักยภาพแพทย์ประจำตำบลนะมาแล้วจำนวน3รุ่นค่ะได้แก่ภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งในหนนี้ค่ะก็เป็นรุ่นเทเซนะคะของภาคใต้ของเรานะคะก็มีแพทย์ประจำตำบลเข้ารวมจำนวน150 คนจากพื้นที่14จังหวัดภาคใต้ค่ะ
ในการนี้นะคะรองอธิบดีกรมการปกครองก็ได้เยี่ยมชมบูธสินค้าโอท็อปจากผู้ประกอบการจังหวัด songkhla อย่างเช่นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรงบ้านเกาะแลนางอำเภอเทพามีขนมสั่งแม่ดวงที่อำเภอควนเนียงนะคะรวมถึงวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านนาออกอำเภอสิงหนครรวมถึงกลุ่มทางรังนอกของอำเภอจะนะด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกลไกที่เป็นรากฐานสำคัญในการเป็นเครือข่ายช่วยกันรณรงค์เรื่องของป้องกันโรคต่างๆช่วยกันเมื่อมันเกิดโรคแล้วเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาเข้าไปทำงานดูแลด้านสุขภาพอนามัยให้กับพี่น้องประชาชน นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องเสริมองค์ความรู้เพราะว่าปัจจุบันท่านจะเห็นว่ามันมีการแพร่ระบาดหรือว่าเกิดโรคอุบัติใหม่ขึ้นมาเป็นจำนวนมากทำอย่างไรในการที่จะให้รู้เท่าทันในการที่จะเป็นส่วนที่ส่งข้อมูลข่าวสารในส่วนที่จะเป็นกลไกในการปฏิบัติงานเบื้องต้นในระดับพื้นที่อันนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญของกลไกของแพทย์ประจำตำบลและก็คณะผู้ทำงานด้านสุขภาพในตำบลหมู่บ้านครับ